Living values produces greatness in
คุณค่าของการดำเนินชีวิต สร้างความยิ่ง ใหญ่และให้ความหมายที่
and gives significance to human life.
สำคัญต่อชีวิตมนุษย์ ในโลก ทุกวันนี้ผู้คนส่วนใหญ่
Today, to some degree, human life drifts
ต่างใช้ชีวิตล่องลอยไปตาม
without direction and meaning.
ยถากรรม ไร้ทิศทางและไร้ความหมาย กว่า แปดทศวรรษที่
Over the last eight decades,
ผ่านมา บรามากุมารี
the Brahma Kumaris World Spiritual University has been working to uplift society with living values.
มหาวิทยาลัยทางจิตของโลก ทำงานเพื่อยกระดับคุณค่าใน ชีวิตของผู้คนในสังคม แรงบันดาลใจเบื้อง
The inspiration behind this was the love and benevolence of God the Supreme Being.
หลัง คือ ความรักและความเมตตากรุณา ของดวงวิญญาณสูงสุดใน ปี หนึ่งเก้าสาม หกซิน
In nineteen thirty-six in Sindh, Pakistan,
ปากีส ถาน สิ่งสูงสุดได้มาและให้แรงบันดาลใจ
God the Supreme gave divine inspirations to Dada Lekhraj, and the seed of the Om Mandali group was planted.
ผ่านดาด้าเล็ก ราชและแล้วเมล็ด พันธุ์แห่งจิตวิญญาณ ในนามของโอมมันดาลีก็ได้ถูกเพาะลงไป ดาด้ามี ศรัทธาที่ลึกล้ำในสิ่ง
Dada had always had deep faith in God,
สูงสุดเสมอ และด้วย ความปรารถนาที่บริสุทธิ์ที่จะ
and due to his intense desire to experience God,
มีประสบการณ์ กับท่าน
the Supreme himself granted divine visions to Dada.
ดวงวิญญาณสูงสุดตัวท่านเองจึงให้ นิมิตแก่ดาด้า
He was given the name
ท่านได้รับ ชื่อใหม่ว่าประชาปิตาบรามา
Prajapita Brahma and was made responsible for the establishment of the new era.
และได้รับมอบ หมายให้เป็นผู้รับผิด ชอบต่อการสร้างยุคสมัยใหม่ ผู้คนมากมายเริ่มเข้ามามี
And people started joining
ส่วนร่วมกับโอมมันดาลี
the Om Mandali.
ด้วยการตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของ
Recognizing the true potential of women, Brahma Baba entrusted the leadership of the organization to them.
สตรี บรามาบาบาได้ยก มอบความไว้วางใจในการบริหารจัดการสถาบันแก่พวกเธอ
Following the India and Pakistan partition, in nineteen fifty, Om Mandali relocated
หลังการแบ่งแยกดินแดนของ อินเดียและปากีสถานในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โอมมันดาลีได้ย้ายไปยังภูเขาอาบูราชสถาน
to Mount Abu, Rajasthan. And thereafter, members stepped forward to serve society both within India and overseas.
หลังจาก นั้น สมาชิก ของสถาบัน ร่วมกันทำงานรับใช้สังคมทั่วทั้งอินเดียและต่างแดน
This organization became known
สถาบันแห่งนี้
as the Brahma Kumaris World Spiritual University.
ได้กลายเป็นที่รู้จักในนามของบรามากุมารี มหาวิทยาลัยทางจิตของโลก
On January the eighteenth, nineteen sixty-nine,
สิบแปดมกราคมหนึ่งเก้าหกเก้า
the organization's founding father,
บรามาบาบา ผู้ก่อ ตั้งสถาบันได้จากไป
Brahma Baba, passed away. The running of the organization was handed to Dadi Prakashmani,
และมอบหมายการดำเนินงาน ให้กับดาดี้ประกาศมณี จากความ เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของท่าน
and due to her proficient leadership, the university has spread across the world, and its nine thousand branches in one hundred thirty-three countries have taken the form of a vast tree.
มหาวิทยาลัย ได้กระจายออกไปทั่ว โลกมากกว่าเก้าพันสาขา ในหนึ่งร้อยสามสิบสามประเทศ กลายเป็นเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ พันดาบา วัน
Pandav Bhavan at Mount Abu, India,
อาบู อินเดีย ได้กลายเป็นศูนย์ประสานงาน
is the international headquarters of the organization.
นานาชาติของมหาวิทยาลัย เพื่อจะ สร้างสังคมที่อยู่บนรากฐานของคุณค่าชีวิตที่ดีงาม
To build a values-based society,
ได้มีการจัดการประชุมสัมมนามากมาย
conferences and seminars at national and international levels
ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ
are organized with lasting impact.
เพื่อสร้างผลกระทบที่ยั่งยืน ในปี
In the year nineteen eighty-one, the university received recognition as a non-governmental organization at the United Nations.
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง มหาวิทยาลัยได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติให้เป็นเอ็น จี โอ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก องค์การ สหประชาชาติมอบรางวัล
In nineteen eighty-six,
สันติภาพเจ็ดรางวัลแก่บรามากุมารี
the U N honored the BrahmaKumaris
ในฐานะหน่วยงานที่ทำงานยกระดับจิตวิญญาณสังคม
with seven Peace Messenger Awards. For the spiritual empowerment of society,
มหาวิทยาลัย สอนความรู้ราชาโยคะแก่
the knowledge of Raj Yoga
ผู้คนมากมาย โดยไม่มี ค่าใช้จ่ายใดๆมีหลายแผนกที่ถูกก่อ
is given without charge to everyone.
ตั้งขึ้นเช่นสตรี
Departments such as Women's Wing, Youth Wing, Media Wing, Medical Wing,
เยาวชน สื่อมวลชน การแพทย์การศึกษา และอื่น
Education Wing have been established
ๆ กว่า สามสิบ ปีที่ผ่าน
over the last three decades
มา มหาวิทยาลัยทำงานของการยกระดับภาคส่วนต่างๆหลากหลายของสังคม
for the spiritual upliftment of various sectors of society.
หลังการจากไปของดา
Following the passing of Dadi Prakash Maniji,
ดี้ประกาชมณี ราชโยคินีดาดี้จังกี
Raj Yogini Dadi Jankiji was appointed as the new administrative head, with Raj Yogini
ได้ เป็นผู้บริหาร ร่วมกับ ราชาโยคินี
Dadi Hirde Mohini Ji
ดาดี้หิ ระดายาโมฮินี
and Raj Yogini
และ ราชาโยคินี
Dadi Ratan Mohini Ji
ดาดี้รตันโมฮินี
as additional administrative heads. These three shining stars of spirituality
ดวงดาวแห่งจิตวิญญาณที่เปล่งประกายทั้งสาม
are leading the organization with great success.
นั้น ได้นำองค์กรไปสู่ความสำเร็จอย่างมากมาย
Regardless of religion, caste,
ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากศาสนาวรรณะ
age, and language, anyone can receive great benefit from this spiritual knowledge.
ภาษาใดก็ตามทุกคนได้รับคุณประโยชน์อย่างมากจากความรู้ทางจิต วิญญาณนี้
To date, millions have stepped out of their limited belief systems with the elevated feeling of one world family and are creating a new values-based society.
จนถึงทุกวันนี้ ผู้คนนับล้าน ล้าน ได้ก้าวออกจาก ระบบความเชื่อที่มีขีด จำกัดของพวกเขา และสร้างความ รู้สึกที่สูงส่งของการเป็นครอบครัวโลกเดียวกัน ร่วมกันสร้างสังคมที่อยู่บนพื้นฐานของคุณค่าชีวิตที่ดีงาม
Om Shanti.